น้อมรับพรแห่งความมงคล ผู้ศรัทธาเดินทางมาที่หน้าร้านหัวโขนนนทศิลป์ อัญเชิญเศียรพระอิศวรหรือพระศิวะ เศียรพระพรหม และเศียรบรมครูปู่ฤาษี108 ขนาดครอบศีรษะ รุ่นพรีเมียมทั้ง 3 เศียรค่ะ นอกจากนี้ทางผู้ศรัทธาก็ได้นำเศียรครูทั้งหมดเข้าร่วมพิธีไหว้ครูใหญ่ และทำพิธีเบิกเนตรอธิษฐานจิต โดยอาจารย์มอสหอครูฤกษ์ดีเทวานิมิต ในวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ด้วยค่ะ พิเศษยิ่งกว่านั้นคือ ในวันงานพิธีผู้ศรัทธาได้บูชาหน้ากากพระลักษณ์หน้าทอง ปิดด้วยทองคำเปลว ที่สุดแห่งเสน่ห์เมตตามหานิยม และบูชาเศียรพระนารายณ์เพิ่มเติมค่ะ การเบิกเนตรอธิษฐานจิต ถือเป็นพิธีกรรมที่เป็นสิริมงคล ให้เราผู้ศรัทธาทุกคนได้น้อมรับแต่สิ่งที่ดีเป็นมงคลในชีวิต แรงครูจะคอยหนุนนำ บารมีของครูบาอาจารย์จะคอยช่วยเหลือ ส่งเสริมให้ผู้บูชาพบเจอแต่สิ่งที่ดีค่ะ